สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ Reaction ครับ วันนี้วันวาเลนไทน์นะครับผม ทุกคนที่มีแฟนแล้วก็ขอให้มีความสุขในวันนี้นะครับผม ขอให้รักกันไปนานๆส่วนคนที่ไม่มีแฟนยังเป็นโสดอยู่ก็ขอให้ได้แฟนไวๆนะครับ หรือใครอยากโสดไม่อยากได้แฟนก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เรามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับผมมาดูคลิปน่ารักน่ารักวันนี้เนี่ยในวันวาเลนไทน์วันนี้เราเลือกมาสองคู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในคู่ที่เราเลือกขึ้นมาครับไม่เลือกมาได้ไงนี่เป็นเมนของเราเองนะครับเตกับนิวนั่นเองนะครับกับโพก้าเราก็เลยต้องเลือกขึ้นมานะครับ เตนิวเขามีคลิปใหม่พอดีด้วยกับ Mint Magazine นะครับผมแล้วก็เป็นคลิปที่มาตอบคำถามกันกับไอตัวเครื่องเครื่องจอมกวนอะไอเครื่องที่มันแบบจับโกหกอะซึ่งเราเคยดูของออฟกันไปแล้วนั่นก็ฮามากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูของเตนิวกันบ้างว่า ใครจะโกหกใครและใครจะโกหกรอดหรือเปล่านะครับก็ถือว่าเป็นโมเมนต์หวานๆของคู่นี้แล้วกันนะฮะเราเป็นคู่เพื่อนคู่แฟนคู่อะไรก็ไม่รู้แหละแต่ก็ถือว่าสองคนนี้ก็สนิทกันมากลองดูซิว่าจะตีกันหรือเปล่าด้วยเครื่องตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นขอบคุณทาง Mint Magazine ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูเลย ฉันว่ามีตีกันชัวร์
เจ็บมากเจ็บ โอ้โห
เลย นี่คิดถึงแฟนบ้าน
อย่าพูดคำหยาบคาย ครับผมและตอนนี้นะครับเราอยู่กับ
ครับ
Mint ซอกแซก
โอ้อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่คนละรายการ
ไม่ใช่อันใหม่แล้วอันใหม่แล้ว
อีกแล้วเหรอ เอาใหม่ ใหม่แล้วใหม่แล้วตอนนี้เราอยู่กับมาเล่นเกมกับ Mint กันนะครับ
ครับผม
ชื่อเกมของเราเนี่ยชื่อว่าไหนว่าจะไม่ซอกแซกไม่ไม่ใช่
ไม่ ไหนว่าจะไม่แกล้งกัน
ไหนว่าจะไม่แกล้งกัน
โอเคซึ่งเกมนี้เนี่ยบอกตามตรงว่าไม่ชอบไม่ชอบอะไรอย่างนี้
อืมเรามาเล่นกันเลย
ครับ
เอาฟัง เต
ไอเตเริ่มก่อนเหรอ
คือเข้าใจว่าเหมือนคือเราโรงเรียนเคยไปใช่ป่ะตอนที่มันโดนเครื่องช็อตไฟฟ้าไม่ชอบอะไรที่มันเป็นการโดนช็อต
เคยไป
โดนช็อต
ไฟฟ้ามัน อ่างั้นก่อนก็ได้จะได้ไหนเรามันเจ็บมากไหม
อ่ะ ไม่อันอันเนี้ยสตาร์ทเครื่องก่อนเอามือข้างนู้นอ่ะลงไปวาง อืมยังไม่ทันเริ่มเลย
อ่ะ
เออ
มันเจ็บขนาดไหนอะ มันเจ็บมากไหมอะ
เตะก็เกินไปไหม
คำถามแรกถามว่าถ้าเกิดบังเอิญบังเอิญเนี่ย
อืม
ชอบคนคนเดียวกันขึ้นมาเนี่ยจะถอยให้ไหม
เครื่องนี้มันจะช็อตตอนไหนตอนตอบเสร็จแล้วมันจะช็อตเลยหรือว่า
ไม่ตอนตอนถามว่าจะถอยให้ไหมพอถามปุ๊บพอกดปุ๊บมันจะตูดูตูดูตูดูอ่ะมา
โอเคโอเคโอเค
ตอบ
ถอย
แต่เตมันตื่นเต้นแต่ต้องโดนช็อตแน่เลยอ่ะ
เจ็บมากเจ็บถอยถอยถอย
โกหกอ่ะ
เจ็บมาก
โกหกไง
มันถอย
โกหก ก็คือไม่ถอยใช่ไหม
โกหกไง
ไม่เล่นแล้วมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนโดนไฟช็อตจริงๆอะ
แต่เตเขาศีลห้าเขาไม่น่าจะโกหกนะแต่เขาอ่ะ
ไม่เอามันหมดแรงเหรอกดแรงสุดใช่ไหม
น่าจะตื่นเต้นเขากลัวไง
ไม่ใช่ไม่มีเลเวล
มันชาจริงๆอันนี้ซีเรียส
เออเออเออวางเลยเออนิ่งๆไม่แรงคำถามต่อมาคือถ้าเกิดสมมติว่าไปกินข้าวแล้วมีเมนูที่ต้องสั่งเป็นเมนูสุดท้าย
คือถ้ามันกลัวมันจะตื่นเต้นอาจจะแบบมันจะช็อตไงแต่อีกเครื่องนี้มัน มันก็เอาอะไรกับมันไม่ได้หรอกไอ้เครื่องเนี้ย
อือฮึ
แล้วให้เลือกเนี่ยจะเป็นฉันเลือกหรือว่าเธอเลือก
เลือกไปดิ
เลือกไปดิเลือกไปดิ
เตเลือกอยู่แล้วชัวร์
ว่าให้ฉันเลือก
กินกันกับเตนิวเตเลือกทุกครั้ง
อีกแล้วเนี่ยโกหกอีกแล้ว
อันนี้คืออะไร
โกหก
หรอ
ตลอดเลยมึงไปไหนมึงก็สั่งอยู่คนเดียวเลย ไม่คิดจะแบ่งกันบ้างเลย
อย่าพูดคำหยาบคาย
ไปไหนก็ไม่เคยแบ่ง ไปไหนก็ไม่เคยแบ่งความหล่อเต็มสิบเนี่ย ให้ตัวเองเท่าไหร่
เจ็ดจุดแปด
เจ็ดจุดแปด
เจ็ดจุดแปดมีจุดแปดด้วยวะ
เกรงไว้ไม่ให้มันถ้าสั่นกูจะไม่ให้รู้หรอกกูจะ
ไม่ได้เอามือที่ออกไม่ได้เดี๋ยวมันร้อง โอ้โหมึงที่โกหกอ่ะ
ไม่ใช่มันเครื่องพัง error
คำถามต่อมาเนี่ย
คิดว่าตัวเองเต็มสิบหรือเปล่าเนี่ย
ถามว่า
อ่ะรัดให้หน่อย
ถามว่า
รัดให้หน่อยรัดให้หน่อย
เตเนี่ยตั้งตารอที่จะเล่นซีรีส์กับนิวอีกครั้งใช่ไหม
ตั้งตารอเลย
ตั้งแบบไหน
จริงหรือเปล่า
ขอโทษ
คุณโท
โกหก โกหกตลอดเลย
ไม่ได้อยากเล่นใช่ไหม
เป็นคนอย่างนี้เหรอวะ
อ่ะมาขนาดสุดท้าย
ให้เตเลือกระหว่างกล้องที่รักที่สุดกับเหล่าแฟนคลับเนี่ยจะเลือกใคร อันนี้อันนี้โกหกนี่คนดูออกนะมันต้องเลือกก่อน
เอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย เลือกกล้องที่รักที่สุดสิ
แอบกะว่ามันจะช็อตแล้วสิ
นี่มึงอย่ามาทรยศกูตอนนี้นะ
อ๋ออันนี้อันนี้มัน
เครื่องมันพังเครื่องมันพังเครื่องมันพัง
กะว่าช็อตจะได้บอกต่อแฟนคลับ
เห็นไหมเรื่องแฟนคลับที่รักโอ้ยเจ็บไปหมดเลยแต่ทนทนได้เพื่อแฟนคลับที่รัก
เธอมันร้าย
ดีนะ ไม่ต้องมารัด
เอาโหมดฟอสช็อตไฟฟ้า
ไม่มี
กดตรงไหนอ่ะ
ไม่มี เริ่มเลย
ใน จี เอ็ม ที วี เธอคิดว่าฉันเนี่ยไม่หล่อติด top สามใช่ไหม
ไม่หล่อติด top สามใช่ไหมก็ใช่สิ
ไม่หรอกแต่เวนนั้นนิว
อ่ะไป
ว่าเครื่องมันจะตรงข้ามมาสิ เฮ้ย
มึงจะทนนะ
เป็นหิน เออเขาพูดจริง
เครื่องเวน
ชื่อเวน
คนพูดความจริงมันมักจะเป็นอย่างนั้นเสมอ
ก็ความจริงคือเตไม่รอติดท็อปสาม
ลองใหม่เครื่องน่าจะมีปัญหาได้ดูซีรีส์เรื่องล่าสุดที่ฉันเล่นไหมไป
ไม่รอความจริง
ดูสิ The Player ดูไว้โวนะ
ไม่ได้ดูหรอกนิวอะเอาเวลาไหนไปดู
โอ้โห กูนึกว่าเครื่องเสียเครื่องไม่เสีย
อ่ะถ้าเครื่องไม่เสร็จนี้เตโกหกมาเลยนะ
ต่อไปเลยครับคำถามต่อไปนะเป็นคำถามวัดน้ำจิตน้ำใจของคน
อืม อยู่แล้ว
คำถามนี้มีอยู่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งฉันลืมเอากุญแจบ้านมา
อืม
อืม
แล้วดึกดื่นมากแล้วเสี่ยงต่อการถูกลักพาตัวมาก
อืม อืม
ไม่รู้จะกลับไปไหนดีเดินดุมๆซ้าย
อืม
ยาวจังเลยคำถามเนี่ย
ขวาไฟก็ไม่มีมืดไปหมดเลยตลอดทางขอไปพักพิงในบ้านของเธอได้ไหมถ้า
อ่า อ่า
ได้อยู่แล้วเธอก็เคยไป
พร้อมแล้วไปครับ
คำตอบเนี่ย
เต
มันก็ต้องได้อยู่แล้ว
ได้อยู่แล้ว
ห้องกระต่ายเนี่ยว่าง
ห้องกระต่าย
เห็นไหม
ทำไมมัน มันนี่คือถ้าเป็นละครก็เหมือนปั้นให้มันเป็นพระเอกอะ
โทษเครื่องอย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่เครื่องเขามีการรับรองนะครับ
อ่ะ
ก็รับรอง
คำถามต่อไป เกิดมาเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเลือกใครในเจมทีวีมาเป็นแฟน
เชียม
ถ้าพร้อมแล้วตอบครับ
ด้วยไข่
ไม่เลือกแน่ๆเนี่ยอ๊อฟไม่เลือกแน่ๆเลือกกันอรรถพันธ์
ตอบเลยตอบเลย
อันธพาล
อุ้ย
รักน้อง
ยังไม่โกหก
รักน้อง
แล้วบวชแล้วแท้ๆโกหกทุกข้อ
มึงเป็นคนชั่ว
บวชวัดป่าวัดเมืองครบทุกวัด
สอนให้รู้ว่าทำไมไม่ต้องบวช
ข้อสุดท้ายแล้วแกจะมีความสุขมากใช่ไหมที่ทำงานกับฉัน
อืม
ถ้าพร้อมแล้วไป
การทำงานของเราเนี่ยมันเหมือนการร่วมทุกข์ร่วมสุข มันก็ต้องมีความสุขมากๆอยู่แล้ว
ไม่ต้องเกริ่นเยอะ
ทำไมต้องทำหน้ากันล่ะ
อาตมาก็ไม่ค่อยได้โกหกเท่าไหร่
แต่วันนี้ทำอะไรใครจะเชื่อถือ ไม่เสถียรไปหาเครื่องใหม่มาก่อนแล้วค่อยมาอัดใหม่ไม่ตรงสุ่มเดาที่มีมาตรฐานรับรองไปเอาเครื่องที่มีมาตรฐานกว่านี้มาใช้งานกับผมเชิญผู้ความรู้สึกได้
ผมรู้สึกว่าเพื่อนเนี่ยแบบ คบกันมานานอะแต่แบบ
ช็อตอะไรเงี้ยมึงช็อตมันควรช็อตแล้วตอนเนี้ยถึงไม่ได้ใส่นิ้วมึงก็ควรช็อตออกมาเลยเครื่อง
ไม่ ไม่ ไม่พูดเลยไม่หยุดพูดเลยไม่ไม่คิดเลยอะโกหก
ทำไมทำไมต้องช็อตด้วยเพื่อนที่คบกันมานานไม่ถูกหรอ
โกหกกันตลอดแบบ
ดูสิดูสิเนี่ย
มือสั่นหมดแล้วนะ
กูไม่กล้าจับเลยคิดว่ากูจับตอนนี้ก็ช็อตตอนนี้
พูดไปมือสั่นไปเลยไม่ไม่คิดว่าเพื่อนที่อยู่ด้วยกันมา
ผู้ชมทางบ้านได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเครื่องมันไม่เสถียรเลย ครับก็ฝาก Mint Magazine ด้วยนะครับคอลัมน์ที่อยากฝากพิเศษนะครับมินซอกแซก อันนี้ไม่ต้องดูก็ได้มันไม่ไม่ค่อยมีอะไรจริงอันนี้ไป on April Fool Day ได้แล้วก็ครับฝากผลงานด้วยนะครับฝากซีรีส์เรื่อง The Player นะครับรักเป็นเล่นตายนะครับแล้วก็ฝากรายการกระหายเล่านะครับแล้วก็รายการรถโรงเรียน School Rangers ด้วยครับผม
โอ้รายการเยอะนะ
ครับแล้วก็ Five Life Fresh ครับ
มีเลยเหรอ
ฝากด้วยกันครับผมกับรายการ Five Life Fresh นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับผมโทรมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง ครับ
วันอังคารเป็น Five Life อะไร
พูดกับ Five Life Fit It วันจันทร์
เออ Fit It
Five Life In Ear วันศุกร์
วันศุกร์ R One Night Stand
อ่าวันพฤหัส
Active
อ่ะครับ
ครับผมก็ฝากผลงานของนิวทิติภูมิด้วยนะครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยครับ
แค่นี้เหรอไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยเหรอ
ไม่มีแล้วเราไม่ใช่คนโด่งดังอะไร
ไม่มีเลย โอ้ยตายตายไม่อยู่ย้อนหลังก็ไม่ให้ดูด้วย
ไม่ตาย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 
ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องดูด้วยโอเค
ไม่ต้องหรอก
เรตติ้งเยอะแล้วสามกว่าๆแล้วมันน่าจะ
เรตติ้งเยอะแยะ
อุ้ยมันไปนู่นแล้วห้าหกแล้วเตดูกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้
ห้าแล้ว คนอยากแคปก็ไม่ต้องดูแล้วหลังด้วย
ว อืมไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแคปด้วย
ก็
งั้นดูสดๆอย่างเดียวไป
ใช่
ลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มิ้นซอกแซก
คนขี้โกหกอ่ะ โกหก
เครื่องมัน error
โกหก
เห็นไหม
โอ้ยเธอ มันจะอะไรกันขนาดนี้ขำไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ยสุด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  เออตกลงเนี่ยไม่รู้งงหมดแล้วว่าเครื่องมันดีหรือเครื่องมันไม่ดีหรือเครื่องมันถูกต้องแต่อ่ะเชื่อเตก็ได้ว่าเตไม่ใช่คนโกหกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแต่ถ้าพูดเชื่อเตปุ๊บเนี่ยถ้าว่านิวก็โกหกนะตกลงงงไปหมดเออจริงๆมันก็เหมือนที่เตพูดเนาะคำที่เตบอกว่า นี่คือมันส่งมาให้แกเป็นพระเอกชัด อ่ะแต่ถ้าดูคิดนะอ่ะน้องอาจจะไม่ดูผลงานของเตจริงๆเพราะว่าช่วงนี้มันแบบงานเยอะมากเขาไม่ได้ดูผลงานของเตอะไรเงี้ยอ่ะเครื่องก็บอกว่าโกหกอะไรเงี้ยแต่ถ้าบอกว่าอยากจะเล่นกับเตอีกหรือเปล่าแล้วตอนนี้เขาบอกว่ามีความสุขกับทำงานกับเตไหมน้องก็ต้องมีความสุขอยู่แล้วป้าเนี่ยมันก็เลยไม่ช็อตไงแล้วเตคือแบบเอาอะไรเตแบบว่าทำไมมันไม่ช็อต <laughs> แต่ชอบคำถามที่บอกว่าถ้าฉันติดนู่นติดนี่ฉันจะไปนอนบ้านเธอได้ไหมเธอดูนะทุกคำถามที่เตตั้งมามันต้องเหมือนกับมีประเด็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ก่อนหน้านั้นไง เออจริงๆเขาก็เคยไปนอนบ้านกันแล้วแหละเราว่ามันต้องเคยอยู่แล้วแต่ทีนี้พอมาถามแบบนี้คือรู้สึกว่าหลังๆอาจจะไม่นอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามว่าถ้ามีอะไรขึ้นมาจะไปนอนได้ไหมตอนนี้ นิวก็บอกอามาได้เลยมีห้องนอนให้นอนอยู่แล้วเห็นไหม อืม คือทุกคำถามที่ถามมันต้องมีประเด็นอะไรมาก่อนถึงไม่งั้นจะไม่ถามหรอกแล้วคือเตพยายามจะตอบให้เหมือนกับว่าเตก็ฉลาดไงเตพยายามจะถามคำถามที่คิดว่านิวจะต้องแบบว่า พูดโกหก เหมือนกับว่าให้นอนหรือเปล่านิวต้องบอกให้นอนสุดท้ายก็จะโกหกอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายจริงๆลึกๆของนิวเขาอยากให้นอนจริงๆอืมอยากทำงานกับฉันอีกไหมอย่างเงี้ยกะว่านิวต้องแบบไม่อยากทำงานแล้วหรือหรือว่าบอกอยากทำงานก็จะผิดถูกไหมแต่จริงๆคืออยากทำงาน <laughs> ก็คือจริงๆคำถามของเตจริงๆเป็นคำถามที่เหมือนก็จะมีประเด็นอะไรบางอย่างที่ต้องการให้นิวอ่ะจับให้นิวพูดตรงข้ามแล้วก็กลายเป็นโกหกแต่สุดท้ายจริงๆนิวเขาพูดความจริง ส่วนเตอ่ะ โกหกมาไม่รู้คิดว่าเครื่องรวน <laughs> คือคือพูดง่ายนะอย่ามานั่งคิดเลยว่าอะไรจริงไม่จริงเพราะว่าเครื่องเนี่ยทำให้คนตีมาแล้วหลายรอบ <laughs> เอาเป็นว่าน้องๆสองคนเนี่ยเราดูแค่ว่า คือที่เราเห็นคือแค่นี้คือสองคนเนี่ยสนิทกันมากแล้วก็เวลาทำอะไรด้วยกันน่ะเขารู้ไส้รู้พุงกันหมดอะคือว่าเธอจะทำมันนั่นเธอจะทำมันนี้รู้กันหมดเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบ รู้ทันกันน่ะอืมทำงานกันไปด้วยกันเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็หวังว่าเราจะได้เห็นผลงานอื่นๆของน้องๆอีกในอนาคตนะคะจริงๆสองคนนี้ก็ยังทำงานด้วยกันเรื่อยๆนะครับอยู่ด้วยตลอดเลยแล้วก็คงจะได้เห็นผลงานอะไรสักอย่างแหละของคู่นี้นะครับในอนาคตอันใกล้แล้วก็คงได้ดูแน่ๆคือโพก้าเดอะเจอร์นี่เมื่อไหร่จะได้จัดเนี่ยเฮ้ย อ่ะโอเคก็ถือว่ามาเป็นคลิปวันวาเลนไทน์นะครับผมน่ารักน่ารักไม่รู้ว่าเหมาะกับวาเลนไทน์ป่ะนะเหมือนไม่รู้ว่าเขาให้คนมาตีกันหรือเปล่าแต่คิดว่าสองคนนี้ไม่ได้ออกมารายการแบบนี้บ่อยๆนะจ๊ะแล้วมาเล่นเกมทายใจกันแบบนี้ก็ถือว่าน่ารักมากๆโอเคครับก็ไว้เดี๋ยวเจอกันในโอกาสหน้ากับเตนิวนะครับผมวันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับติดตามด้วยเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับ Happy Valentine ขอให้ทุกคนสมหวังกับความรักนะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วบ๊ายบาย